คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขา เขาฝากข้อความนี้มาให้กับคุณ ฝากมาบอกคุณว่า คิดก่อนทำ ตอนนี้เขาจะพูดจะคิดจะทำอะไร เขาต้องคิดให้ดีๆก่อน คุณคือแสงสว่างของเขา พบแสงสว่าง คุณคือแสงสว่าง เขาบอกว่า เขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณ สร้างครอบครัว เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขากลัวมาก แต่เขาก็วิตกกังวล อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้เขาวิตกกังวล และเขากลัว แล้วเขาว่า คุณคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงเขาไหม เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาบอกว่าเขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปหรือเปล่า เขาสูญเสียคุณไปไหม เขาจะสูญเสียคุณไปไหม เขาวิตกกังวล แล้วคุณคือแสงสว่างของเขา เขารัก